นี่ก็จะเป็น Army Land นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดนิทรรศการเกี่ยวกับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ โซนนี้ก็จะเป็น โซนที่ มานั่งสั่งกาแฟแล้วก็ออกมา นั่งกินกาแฟได้ก่อนไปทำงานต่อ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟลาเต้ใช่ไหมแล้วก็มีขนมปังมาครับ อันนี้ก็ ลงมากินข้าวเที่ยงเนาะ หลังจากที่ช่วงเช้ากินกาแฟเสร็จก็จะประมาณนี้ครับเดินมากินข้าวที่ <coughs> เหมือนว่าเป็น เขาเรียกอะไรแคนทีนไหมหรือว่า โรงเลี้ยงนะของทหารอะไรประมาณนี้นะ ก็มากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็ต้องกลับไปทำงานต่อในภาคบ่าย ตรงที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าอะไรนะสระว่ายน้ำในเทียนใช่ไหมครับก็เป็นสระว่ายน้ำขนาด ยาวห้าสิบเมตรเนาะเป็นสระมาตรฐานเนาะก็ เป็นที่ใช้ฝึกว่ายน้ำนะครับแล้วก็ใช้ทดสอบร่างกายนะครับของ กำลังพลแล้วก็คนที่จะมาสอบเป็นทหารนะครับ ในหน่วยรบพิเศษนะครับในส่วน ตรงนี้ก็คือ ศาลาตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เคยเป็น ร้านค้าเก่าเนาะเขาเรียกว่ากาแฟริมสระนะครับตรงนี้แต่ตอนนี้มันก็ มีปัญหาโควิดนะครับมันก็เริ่มจะไม่ค่อยมีคนมาดูแลนะครับก็จะ สภาพก็จะทรุดโทรมไปนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ ก็ต้องรอการปรับปรุง แก้ไขอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็น ดอกเฟื่องฟ้านะครับแล้วก็เป็น ไม้ดัดเนาะ ทรงพุ่มต่างๆครับอันนี้ก็ ที่ตรงนี้ก็เป็น สระว่ายน้ำในเทียนที่ว่าไปในส่วนนี้ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับก็ถึงบ้านนะครับวันนี้ผมก็จะไป ฝึกว่ายน้ำนะครับพา ลูกศิษย์นะครับคือก๊อฟนะครับไปฝึกว่ายน้ำที่สระนายเทียนที่ถุงอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการว่ายน้ำเนาะก็คือ ซุปเปอร์สปอร์ตอันนี้มาดูข้างในที่เตรียมไปก็จะมี ครีมอาบน้ำนะครับโปรเทค ผ้าขนหนู เกงว่ายน้ำ แว่นตาว่ายน้ำครับเนี่ยครับก็ในส่วนนี้ ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ก็จะไปกันนะครับ โอเค ก็ตอนนี้อยู่ที่ศาลประการนะครับ รถไฟกำลังผ่านนะก็ น้องลิงก็กำลังสำรวจหาอาหารกินบนรถกระบะนะครับระหว่างรอรถไฟผ่านนะ อันนี้ก็อยู่ที่วงเวียนศาลประการเนาะตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะไปพากอฟไปว่ายน้ำนะครับก็เลยผ่านวงเวียนศาลประการ รถออกแล้ว อ่าอันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับก็ลิงก็จะเยอะนิดนึงครับตรงนี้ครับ ก็จะแย่งอาหารชาวบ้านกินแถวๆนี้แหละนะที่เห็นอยู่หน้าคือพระปรางสามยอดเนาะ นี่ก็กำลังอ้อมวงเวียนนะครับ นี่ก็ย้อนกลับไปจะไปว่ายน้ำที่สระนายเทียนนะครับผ่านโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับตรงทางด้าน ซ้ายมือ ทางด้านตรงข้ามก็จะเป็น วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนะ ด้านขวามือครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นค่ายสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ผ่านตรงปั๊มปตทไปหน่อย ตรงนั้นก็จะเป็น โรงแรมเทพธานีนะครับอยู่ตรงข้ามกับค่ายสมเด็จพระนารายณ์ มาถึงสระว่ายน้ำก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับก็ดูว่ากอล์ฟเป้าหมายวันนี้คือห้าสิบเมตรนะก็ ตั้งเป้าว่าจะให้ถึงห้าสิบเมตรให้ได้แล้วกัน อ่าโอเคเนาะเดี๋ยวคนจะเยอะ ไปลงไปเลยครับเอาเอาลูกนี้เอาลูกนี้ลูกนี้เส้นนี้นะเส้นดำตัวนี้ อ่ะก็ถึงสระแล้วไป อ่ะระบายอากาศก่อน ออกไปแล้วนะครับ จะได้หรือเปล่าห้าสิบเมตร อ่า อันนี้เป็นวันที่สองที่ก๊อฟมานะครับก็ดูว่าห้าสิบเมตรจะได้หรือเปล่า หนึ่งสองขึ้น อืมโอเค ตอนนี้ก็จะเป็น ที่สระนายเทียน ตอนเย็นนะครับ ก็เพิ่ง ขึ้นจากสระนะครับว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ เตรียมกลับบ้านนะครับอาบน้ำเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ ก็เตรียมไป ภาควิชาการต่อนี่ก็จะเป็นสระนายเทียนในตอนเย็นๆเนาะ ตรงโน้นก็จะเป็นตึกที่ทำงาน ส่วนทางด้านนี้ก็ เป็น เขาเรียกอะไรวะตรงนี้ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นที่เก็บของก็ ทะลุไปหน่อยด้านหลังก็จะเป็น สนามวิ่ง นะครับทดสอบร่างกายนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็สระก็จะปิดประมาณสักทุ่มหนึ่งนะตอนนี้ก็น่าจะ ปิดทุ่มครึ่งมั้งตอนนี้น่าจะทุ่ม ก็เดี๋ยวกลับบ้านกันแค่นี้ครับไว้เจอกันครั้งต่อไป